ว่ากันว่าผู้ที่ทำประตูสามนัดติดต่อกันจากทุกรายการ ผู้ที่ห้านัดล่าสุดยิงสาม แอสซิสต์สอง และเป็นผู้ที่ถูกคาดหวังว่า จะก้าวมาเป็นดาวดวงใหม่ของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเขาคือเฟเดริโก บัลเบเด เฟเดริโก บัลเบเดเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ณ เมืองมอนเตวิเดโอ ประเทศอุรุกวัย เป็นนักเตะทีมชาติอุรุกวัย ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี เขาย้ายจากเปยารัน ทีมจากลีกบ้านเกิดมาร่วมกับทีมเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบห้า โดยค่าตัว สี่จุดห้า ล้านปอนด์ ด้วยความที่เขาได้เล่นร่วมกับเดียโก้ฟอรัน ไอดอลของเขา อดีตสตาร์ดังทีมชาติอุรุกวัย และหลายสโมสรในยุโรป เช่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แอตเลติโกมาดริด และเซเรโซโอซาก้า เขาได้ซึมซับความเก่งและประกอบกับความพยายามของเขา ทำให้เตะตาแมวมองเรอัลมาดริด เขาจึงย้ายมาที่สโมสรแห่งนี้ ในช่วงแรกที่ย้ายมา เขาได้ถูกส่งไปเล่นให้กับทีมสำรองของเรอัลมาดริด เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของยุโรป และเขาก็ได้ใช้เวลาปรับตัวอยู่ที่ทีมสำรองประมาณปีกว่าๆจนฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เขาก็ได้ถูกยืมตัวไปเล่นให้กับทีม เดปอร์ติโว ลากอารุณยา เป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลก่อนจะกลับมาทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันสิบเก้า ในฤดูกาลนี้เอง บันเบเด้ก็เริ่มได้มีโอกาสสอดแทรกลงเล่นในทีมชุดใหญ่อยู่บ้างบางนัด จนการมาของซินดีนซีดานที่เข้ามารับงานคุมทีมเป็นหนที่สอง ก็ได้ดันบันเบเด้ขึ้นชุดใหญ่เต็มตัวและได้มีโอกาสลงต่อเนื่องขึ้นในฐานะตัวสำรอง และโรเตชั่นเป็นตัวจริงบ้างบางนัด เพราะในเวลานั้นเรอัลมาดริดยังอัดแน่นแดนกลางไปด้วยสตาร์ดังทั้งลูก้าโมดริช โทนี่โครสและคาซิมิโร่ทำให้ยากที่จะสามารถเบียดตัวหลักในตำแหน่งแดนกลาง ตำแหน่งที่บันเบเด้ถนัดมากที่สุด จนการมาถึงของโค้ชจอมเก่าชาวอิตาลี คาโรอัน เชรอตติ และเขานี่เองที่ได้เห็นว่าบันเบเด้นั้นวิ่งไม่มีหมด ทุ่มเท มีวินัย ขยันฝึกซ้อม ทั้งในสนามและนอกสนาม และไม่ได้มีดีแค่เล่นกองกลางเป็นอย่างเดียว อันเช่ก็ได้ให้บันเบเด้ นั้นลองเล่นในหลายๆตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวา กองกลาง ตัวรับ และกองกลางตัวรุก จนมาถึงตำแหน่งที่เขาแจ้งเกิดในปัจจุบัน คือ ตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวา นั้นทำให้เขาได้เรียนรู้ในตำแหน่งต่างๆ และเพิ่มทักษะให้กับตัวเอง และพัฒนามาเป็นตัวหลักของเรอัลมาดริดได้ในที่สุด จนมีส่วนพาทีมเรอัลมาดริดประสบความสำเร็จคว้าแชมป์อย่างมากมายในฤดูกาลที่แล้ว อาทิเช่น แชมป์ลาลิก้าสเปน แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ล้มลิเวอร์พูลมาได้ในนัดชิง และแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ และด้วยผลงานอันโดดเด่นนี้เองทำให้เรอัลมาดริดไม่รอช้า จับบัลเบเด้ต่อสัญญาออกไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมค่าฉีกสัญญามูลค่า หนึ่งพัน ล้านยูโรเลยทีเดียว ใครจะไปบ้าซื้อมันว่าแบบนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบัลเบเด้คืออนาคตราชันชุดขาว จะไม่ยอมเสียไปง่ายๆในฤดูกาลนี้ บัลเบเด้คือตัวหลักที่เรอัลมาดริดขาดไม่ได้ ซึ่งเขาได้ลงสนามไป แปด นัด ทำไปแล้ว ห้า ประตูกับ สอง เอสซิสต์พาเรอัลมาดริดยึดจ่าฝูงลาลิก้าสเปน โดยสถิติชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่แพ้ใครอยู่ณตอนนี้ แถมยังยึดจ่าฝูงของกลุ่มในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย จากนี้คงต้องติดตามฟอร์มของเฟเดริโก บัลเบเด้ต่อไปว่าเขาจะสามารถพาทีมเรอัลมาดริดป้องกันแชมป์ลาลิก้าและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่ รวมไปถึงจะพาทีมชาติอุรุกวัยบินไปไกลแค่ไหนในศึกฟุตบอลโลกที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้า ต้องติดตามดูกันนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าข้างเต็นท์ออ บอ ตอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราบอลอ บอ ตอครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ